สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว วี เอส Goddess เจ็ด นะครับ ก็เป็นไม้ในซีรีส์ไม้เบาของ วี เอส นะ หลักๆไม้นี้ก็คือเรื่องสีนะครับ เรื่องสี เรื่องลายอะไรเงี้ย การออกแบบงานอาร์ต ผมว่าก็สวยดี อืม มันแบบก็ออกแบบสวยแหละ แต่สีบางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยได้แบบดูแพงอย่างพวกแบรนด์หลักอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่างพวก Yonex อะไรเงี้ย ทำสีออกมาแบบลายเหมือนไม่สวย แต่ก็ดูไปดูมาก็ดูดีอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เน้นลวดลายนะ อ่ะ แล้วก็กลับมาที่การใช้งานตัวไม้ต่อนะครับ ผมว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้น้ำหนักเบา ห้า ยู ที่การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างทำได้โอเคประมาณหนึ่ง ออก ออราวที่ไม่ได้เด่นไปทางด้านบุกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ผมว่านะ แต่มันมี character ที่ตีบุกสนุกอยู่อะ เข้าใจไหม แต่ในเรื่องของคุณภาพของลูกมันอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนไม้ สี่ ยู ที่เป็นไม้บุกหรือว่าอะไรเงี้ย แต่จุดเด่นของมันหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของความไวแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ เรื่องการ handling การออกลูกอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สเปคแล้วก็เทคโนโลยีก่อนเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อันดับแรกครับในส่วนของสเปคไม้นี้น้ำหนัก ห้า ยู นะ balance ที่เขาบอกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามศูนย์สอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมวัดเนี่ยจะประมาณ สามศูนย์ห้า นะครับ สามศูนย์ห้า บวกเลยถึง สามหนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งขึ้น เอ็น ไปแล้วก็อาจจะแล้วแต่การพัน grip อีกนะครับ ถ้าพัน grip บางมากก็อาจจะเป็น สามหนึ่งศูนย์ อะไรอย่างนั้นนะ แต่โดยรวมเนี่ยผมว่ามันไม่ได้รู้สึกมันทิ้งน้ำหนักหัวมากนะ เพราะว่าตัวก้านมันไม่ได้แบบอ่อนเยอะนะครับ ตัวก้านก็เป็นก้านกลางๆนะ ที่รู้สึกว่า มันก็งอตัวได้ดีอ่ะ มันจะบอกว่ากลางค่อนอ่อนไหม มันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยให้เป็นแบบกลางแบบกลางๆเลย เออ แต่ในตอนตีหรือว่าตอนอะไรเงี้ย หัวมันยังพอมีน้ำหนักของมันเอง แต่โดยรวมหัวมันน้ำหนักไม่เยอะ เข้าใจไหม เหมือนถ้าเป็น สี่ ยู อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีก ห้า กรัม น้ำหนักหัวมันอาจจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สอง กรัม สาม กรัมก็ได้ ตอนตีมันอาจจะรู้สึกหน่วงอันเนี้ย แต่อันเนี้ยถึง balance point มันเยอะก็จริง แต่น้ำหนักโดยรวม หรือว่าน้ำหนักที่หัวมันจริงๆที่วัดเป็นกรัมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกไม้ สี่ ยู อะไรอย่างนั้นนะครับ ตอนตีมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดึงมาก มันก็พอมีดึงอยู่บ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ดึงจนแบบเมื่อยแขนหรือว่าล้าอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยรวมยังเป็นไม้ที่เบาอยู่นะ ถ้าในสเปคตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้น เอ็น ได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์นะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคที่ต่างประเทศที่ผมเห็นที่จีนหรือว่าอะไรเงี้ย ผมเห็นเขาเคลมแค่ยี่สิบแปดเองนะ เออ ของไทยเคลมให้ตั้ง สามสิบ นะครับ แล้วก็ไม้นี้เป็นตาไก่ปกตินะ ตาไก่ เจ็ดสิบหก รูนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยี เทคโนโลยีนี่วัสดุเป็น สามสิบ ที Japan High Graphite นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ อืม ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ที ผมคิดว่าด้วยก้านแล้วก็ความแข็งขนาดเนี้ย แล้วก็หัวมีน้ำหนักทิ้งเนี่ย ผมว่าก้านจะงอไปนิดนะครับ แล้วมันจะทำให้ไม้มันช้าเนาะ ไม้มันหน่วงตอนออกลูกตอน handling อะไรเงี้ย ทำมาเป็น สามสิบ ที ก็โอเค ถ้าทำเป็น สี่สิบ ที แล้วสเปคนี้เลยนะ ผมคิดว่าไม้นี้จะเป็นไม้ไวไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการ control ที่มากขึ้นด้วย ต่อมาก็เป็น Nanotech นะก็เป็นนาโนเทคโนโลยีช่วยเรื่องการยืดหยุ่นอะไรเงี้ยแหละทั่วไปนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของรูปแบบเฟรมนะรูปแบบเฟรมเป็นเฟรมบล็อกนะครับแล้วก็เป็น slim frame ด้วยเนาะก็จะหนาน้อยกว่าเฟรมปกติหน่อย ช่วยในเรื่องของความไวความคล่องตัวนะอันดับแรก อันดับต่อมาก็คือช่วยในเรื่องของ sweet spot ที่มันกว้างขึ้นหน่อยหนึ่งด้วยนะครับแต่ข้อเสียของเฟรมประเภทนี้คือ Impact ลูกหรือว่าตอนปะทะลูกอะไรเงี้ยมันจะน้อยลง มันก็เลยทำให้ feel การตีหรือว่าความแน่นอะไรเงี้ยมันหายไป มันจะจางไป จะรู้สึกว่า feel มันกว้างขึ้นกังวานขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่า แล้วก็ในส่วนของ Performance ของลูกเนี่ย speed ต้นอะไรต่างๆ จะหายไปนะครับ แต่จะช่วยในเรื่องของความง่ายในการตีในเรื่องของการส่งลูกไกลๆอะไรเงี้ย การที่จะเล่นเรื่อง speed ต้น ต่อมาก็เป็นก้านนะครับ ก้านเป็นขนาด หกจุดห้า นะ ซึ่งเป็น หกจุดห้า ที่ผมว่ามันก็ไม่ได้โย้ยมากตอน handling อะไรเนี่ยสบายมากเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหัวนะ หัวพอมีน้ำหนักนะครับ สามศูนย์ห้าถึงสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันต้องรู้สึกว่ามันหน่วงประมาณนึงแหละ แต่ตอนตีหรือว่าตอนออกลูกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก้านมันงอง่าย แล้วก็คืนตัวในจังหวะที่กำลังพอดี ผมว่าไม้เนี่ยหลักๆของไม้นี้เลยคือความ smooth นะครับ ความ smooth ในการ handling การเคลื่อนที่ต่างๆ แล้วก็การตี การกลับมาตีต่อเนื่องอะไรเงี้ย มันไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมาก มันพอดึงอยู่บ้าง แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ดึงแรงเราไปเยอะ อย่างไม้หัวหนักที่เป็น สี่ ยู อะไรอย่างนั้นนะครับนี่มันกำลังโอเคอ่ะผมว่ามันกำลังโอเคกำลังได้ feel ในเรื่องของความดิบความมันในการตี แล้วก็ในเรื่องของความคล่องตัวด้วยอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นข้อเด่นหลักๆของไม้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปฟังในส่วนของ Performance กันเลยนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกนะครับ ลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟไม้นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ในส่วนของ feeling ต่างๆเนี่ยในเรื่องของการตีนะ ผมพูดถึงการ handling ก่อนแล้วกัน เรื่องของการ handling ไม้เนี่ยผมว่าคล่องตัวค่อนข้างตามมือ แล้วก็ง่ายด้วย ผมไม่รู้สึกว่ามันหน่วงหัวมากนะ แม้ว่า balance มันเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นข้อดีหลักๆของไม้นี้เลยนะ ในตอน handling ยกไปยกมาเลยผมรู้สึกว่ามันเบาแล้วก็มันมีความคล่องตัวเหมือนไม้ สี่ ยู ที่มันแบบหัวเบาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ feel การตีผมรู้สึกว่ามันมันมีการเด้งมันมีอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ มันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่น มันกระด้าง มี feel การบุกอะไรที่ตุบตับอะไรขนาดนั้นนะครับ จะเน้นในเรื่องของความสบายๆมากกว่านะสำหรับไม้นี้นะครับ มันก็อาจจะบางคนที่ขึ้นเอ็นไม่สูงหรือว่าอะไรมากเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันหยุมหรือว่าก้านมันงอหน่อยตอนปะทะลูกอะไรเงี้ยสำหรับ feeling ตอนปะทะลูกนะ แล้วก็ต่อไปเป็นในส่วนของลูกหยอดนะครับ ลูกหยอดเนี่ยผมบอกเลยว่าไม้เนี่ย bouncing ค่อนข้างเยอะจากตัวก้านด้วยแล้ว แล้วก็จากตัวเฟรมด้วยแล้วค่อนข้างล้นนะครับค่อนข้างคุมน้ำหนักในลูกเล็กๆอะไรเงี้ยได้ยากรวมไปถึงลูกอื่นด้วยนะลูกที่มันใช้น้ำหนักเล็กๆสั้นๆอะไรเงี้ยอย่างพวกหยอดหน้าเน็ตพวกรองรับลูกเฉยๆพวกลูกหยอดเลี้ยวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างคุมได้ยากนะครับมันออกแรงแบบไม่เยอะคือมันออกแรงน้อยถึงน้อยมากปกติเนี่ยเวลาคุณจะใช้ไม้ที่เป็นไม้ speed ที่มันมีพวก bouncing หรือว่าไม้ที่หัวหนักหน้าไม้กว้างที่เน้น bouncing อะไรเงี้ยถ้าเป็นไม้ สี่ ยู อ่ะมันอาจจะพอคุมได้นิดหน่อยนะครับแรงส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้เออถึงแม้ว่ามันมีจุดที่ว่ามันออกแรง ที่มากไปกว่านี้นิดนึงเนี่ยมันจะมีแรงส่งมากกว่าไม้ ห้า ยู ตัวนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นไม้ที่มันออกแรงนิดเดียว นิดเดียวจริงๆอะแล้วก็พาลูกไปได้ง่ายแล้วนะ เพราะงั้นถ้ามองในเรื่องของการ control เนี่ยมันค่อนข้างคุมน้ำหนักได้ยากนะ ในส่วนของเรื่องการ control เนี่ยซึ่งถ้าเป็นไม้ control ปกตินะคุณจะรู้สึกว่ามันต้องออกแรงประมาณหนึ่งถึงเราจะตีไปในระยะที่เราคิดได้ หรือว่าไม้มันจะส่งแรงออกไปได้ ถ้าเราออกแรงแบบน้อยหรือว่าน้อยกว่าเนี้ยไม้จะมันจะแบบทื่อๆ ตีไม่ค่อยไปอะไรงั้นซะมากกว่า ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็อาจจะนึกถึงตัว อาร์ค สิบเอ็ด ตัวแรก หรือไม่ก็ตัวที่เป็น ได เอ็กซ์ สิบ Metallic ก็ได้นะครับ บางทีเราออกแรงน้อยมากๆ หรือว่าไม่ได้ออกแรงเลยเงี้ยลูกมันแทบไม่ได้ไปไหน หรือว่ามันไม่ได้กระเด้งกระดอนออกจากหน้าไม้เลยนะครับส่วนอันเนี้ยมันเป็นตรงข้ามเลย อันเนี้ยมันออกแรงง่ายนะครับ มันออกแรงง่ายแบบง่ายเกินไป มันตรงข้ามกับไม้ control เลย ลูกไกลๆผมว่าพอได้นะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการ control เนี่ยในการคุมตำแหน่งหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะกะได้ยากแล้วก็ทำได้ไม่ได้เป๊ะไม่ได้ดั่งใจอยู่นะครับแต่ลูกไกลๆที่ผมบอกว่าพอได้เนี่ยคือเวลามันตีแรงๆหรือว่าออกแรงเฟ้อๆหน่อยเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะครับมันไม่ค่อยล้นออกเออเพราะงั้นเนี่ยมันเล่นแบบแรลลี่โยนหน้าโยนหลังอะไรเงี้ยผมว่ามันทำได้ง่าย แล้วก็สบายๆคุมน้ำหนักได้ไม่ยากด้วย ตัวเนี้ยเต็ม range ของมันอะร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันอะมันใช้แรงที่ใช้งานไม่เยอะนะครับส่วนตัวผมว่าผมค่อนข้างเกิน range นะสำหรับไม้นี้นะซึ่งผมก็แรงไม่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ใช้งานไม้เนี่ยผมเจอจุดคิดว่ามันจะไม่แรงไปกว่านี้อีกแล้วอะไรอย่างนั้นนะเออโดยรวมอะถ้าไม่ได้ออกแรงเยอะที่ขึ้นไปเฟ้อกว่านี้จริงๆอะไม้เนี่ยมีแรงประมาณหนึ่งก็ใช้ไม้นี้ได้ค่อนข้างจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนใครจะมีแรงเยอะจะทุบจะอะไรให้มันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ก็แล้วแต่นะแต่ผมคิดว่าไม้เนี่ยในเรื่องของการใช้แรงอะไรต่างๆค่อนข้างใช้ง่ายแรงที่เราใช้ไม้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวไม้อาจจะส่งแรงออกไปได้น้อยนะครับอาจจะส่งแรงแบบถ้าเทียบกับตัว แปดสิบแปด D Pro หรือว่าอะไรเงี้ยไม้เนี่ยเต็มร้อยของไม้เนี่ยอาจจะมีแรงแค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบแปด D Pro ก็ได้แต่เราสามารถใช้ตัวเนี้ยได้อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยอืมผมว่าเล่นลูกจุกจิกหรือว่าการ control ที่แบบตีง่ายๆเน้นแรลลี่หน้าหลังไกลๆโยนตำแหน่งอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับมันมีความง่ายในการออกแรงนะสำหรับไม้นี้นะแต่ถามว่ามันเป๊ะไหมมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับแต่อย่างที่บอกผมคิดว่ามันโอเคในการโยนลูกไกลๆแล้วมันไม่ล้น <laughs> เป็นได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับต่อมาก็เป็นลูกดาดนะลูกดาดผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยเพราะว่าหนึ่งในเรื่องความไวเนี่ย handling มันโอเคมากๆแล้วก็ตอนตีเนี่ยมันมีน้ำหนักทิ้งหัวนะมันพาลูกไปได้ค่อนข้างดีโดยรวมน้ำหนักไม้ตอนตีตอน handling อะไรต่างๆค่อนข้างเบานะครับแล้วก็เข้าลูกอะไรเงี้ยไวออกลูกก็สบายนะสบายๆออกแรงไม่เยอะอย่างที่ผมบอกส่วนลูกที่ออกไปเนี่ย speed ต้นไม่ได้จัดนะครับแล้วก็ความรุนแรงของลูกอาจจะไม่ได้เยอะมันเน้นในการออกลูกง่ายซะมากกว่านะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ข้อมือหรือว่าอะไรขนาดนั้นเลยก็ได้มันก็สามารถออกลูกไปได้ดีแล้วนะครับส่วนในลูก return ลูกเกมรับอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าดีมากๆนะมันค่อนข้างสบายในการใช้งานมากๆแล้วก็มันไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะแค่ตีให้โดนก็พอนะครับยกไกลๆหรือว่างัดขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็ทำได้ ไม่ได้ยากมากนะผลัก turn หรือว่าดา turn อะไรเงี้ยก็ไม่ยากสบายๆนะครับเพราะว่าตัว bouncing อะไรมันเยอะแค่แตะไม้แล้วก็ปัดไปเงี้ยมันก็ข้ามไปได้อย่างสบายๆแล้วแต่ข้อเสียของมันจะเป็นในเรื่องของพลังหรือว่า speed ลูกอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้คมมากนะครับมันจะเน้นในเรื่องของความง่ายมากกว่านะต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์หรือว่าลูก save นะครับก็เหมือนเดิมนะ easy เป็นคนที่แรงน้อยอะผมว่าค่อนข้างสบายๆแต่จะรู้สึกว่าตัวเองออกแรงหน่อยแต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าผมไม่ได้ออกแรงเยอะเลยในการจะ save ไปถึงหลังหรือว่าโยนไปข้างหลังอะไรสำหรับไม้นี้นะครับออกแรงแค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองก็ไม้ก็พาลูกไปได้แล้วอะอ่าแล้วก็ลืมบอกอีกอย่างสำหรับเมื่อกี้นะครับในลูกดาดนะไม้ที่มันมีน้ำหนักหัวหรือว่ามันก้านประมาณเนี้ยมันจะตีต่อเนื่องได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ผมว่าไม้เนี่ยจุดเด่นที่สุดของมันเลยคือความ smooth ในการตีมันออกลูกได้ไม้มันช่วยผลักลูกได้มันก็เลยทำให้แบบตีง่ายแต่ในช็อตของการตีต่อเนื่องเนี่ยผมว่าการงอของก้านแล้วก็การคืนตัวของอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้าง smooth นะครับเวลาในการคืนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาตีต่อผมว่าค่อนข้างโอเคโดยที่น้ำหนักหัวก็ดึงอยู่นะแต่ไม่ได้ดึงมากกลับคืนมาตีต่อได้โดยที่มันไม่ได้กินแรงเรามากเพราะงั้นเนี่ยความ smooth ในการตีช็อตต่อเนื่องหรือว่าใช้ความไวของมันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับไม้นี้เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็โอเคเลยอ่ะเมื่อกี้ถึงลูกเคลียร์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปเราไปฟังลูกตบนะครับในส่วนของ smash เนี่ยอันดับแรกเลย speed ไม่ดีทั้ง speed ต้นและ speed ปลายเลยนะครับ speed ไม่เยอะแล้วก็ตบไปเนี่ยลูกมันจะเลียดๆไม่ได้เด่นทั้ง speed ต้นไม่ได้เด่นทั้ง speed ปลายมากกว่ามันจะไปในแบบน้ำหนักเท่ากันไปแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยลูกเลียดๆแล้วก็โดยความเลียดของมันก็ speed ไม่เยอะด้วยนะครับมันเป็นไม้แบบ Nanoflare แปดร้อยอะไรอย่างนั้นหรือว่าเป็น Nanoflare เจ็ดร้อยห้า ยู อะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะครับมันแบบ speed อะไรเงี้ยไม่เยอะเน้นตีเน้นตบเรื่อยๆมากกว่าแต่ก็อย่างที่บอกสำหรับไม้นี้ผมว่ามันค่อนข้าง smooth นะครับมันออกแรงได้ไม่ยากด้วยมันก็ตีต่อเนื่องได้ ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่อืมก็สบายๆอยู่นะครับถ้าออกแรงเยอะมากๆมันก็พอดึงแขนอยู่บ้างแหละขนาดแบบออกแรงเต็มนะผมคิดว่าไม้มันก็ดึงอะแต่เวลามันดึงไปอะมันดึงไปด้วยน้ำหนักที่มันไม่ได้เยอะมากแล้วก็มันกลับมาตีได้ต่อไม่ว่าจะออกแรงเยอะหรือว่าแรงน้อยอะไรเงี้ยสำหรับผมนะผมคิดว่ามันส่วนใครที่จะแก้ปัญหาหรือว่าเพิ่มพลังในส่วนนี้ก็เน้นขึ้นเอ็นให้ตึงขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ความสบายของไม้เนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะเพราะว่าเวลาตึงเอ็นมากขึ้นเนี่ยอย่างน้อย speed ต้นมันมาแล้วแต่ด้วยความที่ไม้มันแต่ด้วยความที่ไม้มันเรื่องต่างๆเรื่องก้านเรื่องอะไรเงี้ยน้ำหนักหัวมันส่งมันตีสบายเงี้ยมันก็ทำให้แม้จะขึ้นเอ็นตึงขึ้นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตียากขึ้นอะไรขนาดนั้นโดยรวมนะครับถ้าให้ผมบอกง่ายๆเลยนะไม้เนี่ยมันจะเป็น character ไม้คล้ายๆกับตัว Kirin แปดสิบ ที่มันลดขนาดลงมันผอมลงลดในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ความแข็งของก้านนะครับความแน่นการสปริงตัวการส่งแรงอะไรเงี้ยมันจะหายไปจาก Kirin แปดสิบ ค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยแต่ใน character การสวิงการตีอะไรต่างๆเหมือน Kirin แปดสิบ มากนะครับถ้ามันจะง่ายแล้วก็คล้ายๆขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะเป็นตัว Nano Power เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะมีในเรื่องของ power เรื่องของแรงอะไรเงี้ยที่มากขึ้นอีกเรื่องการส่งแรงที่มากขึ้นอีกตีง่ายขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยตัวนั้นอ่ะมันพอตีง่ายนะครับพูดถึง handling หรือว่าพูดถึงการเข้าลูกการตีอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายนะแต่แรงส่งไปหลังหรือว่าแรงส่งลูกไกลๆอะไรเงี้ยยังทำได้ยากกว่าไม้นี้อยู่ไม้นั้นยังรู้สึกว่ามันต้องเค้นอยู่บ้างนะครับไม้นี้ มันค่อนข้างพอดีอ่ะผมว่ามันพอดีมันกำลังสบายๆตีไกลๆอะไรเงี้ยได้ไม่ยากมีแรงส่งไม้ช่วยด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นไม้ที่ character อยู่เหมือนสองไม้เนี่ยรวมกันก็คือ Kirin แปดสิบ ที่มันลดขนาดลงแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยเป็นไม้ที่ผมคิดว่าถ้าคนที่ไม่ได้แข็งแรงมากหรือว่าตี Kirin แล้วไม่ไหวแต่อยากได้ไม้บุกแนวๆเนี้ยผมคิดว่าตัว Goddess เจ็ด เนี่ยเป็น choice ที่ดีเหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ใช้งานง่ายเนาะแล้วก็เหมือนที่ผมบอก character ของไม้เนี่ยโดยรวมมันเป็นไม้ที่ออกแรงง่าย ถึงขั้นแบบง่ายเกินไปด้วยซ้ำสำหรับผมนะมันออกแรงไม่เยอะออกแรงน้อยแล้วก็มันก็สามารถทำให้ลูกมันไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขี้ยวเล็บหรือว่าข้อสำคัญของไม้นี้คือในเรื่องของความ smooth ในการตีนะครับทั้งในเรื่องของการ handling เรื่องของการออกไม้เรื่องของการออกแรงเรื่องการตีต่อเนื่องเลยความ smooth ของไม้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไม้นี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ